วันนี้นำเสนอซิ่นมุกสลับลายจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ผืนนี้เป็นสีเขียวค่ะ เขียวเป็นเขียวขี้ม้านะคะ เชิงไหม ผ้าทอสุโขทัย แท้ทั้งผืนเลยค่ะ งานประณีตงานละเอียด งานได้ดีที่สุดครูรินกล้ารับประกันค่ะ พาเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ดูความเงาของฝ้ายค่ะ ดูแลง่ายแบบฝ้ายทั่วไปเลยนะคะ แต่เงางามคล้ายไหมแบบนี้เวลาเราเดินจะมีความเงาวาว แล้วก็ต้องกับแสงสวยงามมากๆค่ะ มีการสลับทั้งสีและลายด้วยค่ะ บน ตัวซิ่นเรียกว่ามุกชะไม้สลับกับมุกขาเปียค่ะ รูปตัดเป็นชะไม้นะคะ รูปเหมือนกากบาทเป็นขาเปียค่ะ หัวตัวเชิง ผืนนี้ทอที่สุโขทัยทั้งหมดให้ดูเชิงค่ะ เชิงลาย สิบสอง หน่วยตัดค่ะ ซึ่งเวลาเราเดินนะคะ ด้วยความที่เป็นเส้นไหม เส้นไหม จะมีความเงาแล้วก็มีความวาวแบบนี้เลยค่ะ ซึ่ง อันนี้สวยและดูแพงมากๆค่ะ งานเล็กงานใหญ่เอาอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ ประณีตตั้งแต่หัวตัวแล้วก็เชิง สีไม่มากสีไม่น้อยนะคะ สีพอดีพอดีค่ะ ใส่ได้ทุกสีผิวค่ะ คุณเลือกเสื้อสี มังคุดได้นะคะ สีน้ำตาลได้ สีเหลืองได้นะคะ เดี๋ยวครูรินพาชมรอบๆบริเวณนี้คุณครูรินเย็บติดกันไว้แล้วเห็นไหมคะ เป็นบริเวณชายผ้าค่ะ เย็บติดกันไว้ แล้วอย่างดีคุณสามารถแกะบริเวณนี้นะคะ แล้วอ่าแล้วสามารถนำไปตัดสำเร็จได้ดูนะคะ เราเก็บโพ้งริมอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ เราดูแลงานให้คุณแล้วอย่างดีที่สุดขนาดผ้าหนึ่งร้อย สิบเซนติเมตรคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรตามมาตรฐานของจังหวัดสุโขทัยค่ะ เนื้อผ้าดีสีไม่ตกสวยทนนานดูแลง่าย คุณสมบัติเพียบค่ะ ราคาล่ะคะไม่ต้องตกใจค่ะ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้น สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้ค่ะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ